การเล่นพิเรนพิเรน นะครับที่เกิดขึ้นนะคงเป็นตัวสะท้อน นะครับให้เห็นว่าในอินเดียนั้นก็ขาดความรู้จนมีคนเสียชีวิตถ้าพูดเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับที่มีการกล่าวหาจีนมาโดยตลอดในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะครับว่า โควิด สิบเก้า นั้นไม่ได้เริ่มต้นมาจากจีนจริงๆแล้วจากข้อมูลนะครับที่มีการวิจัยและมีการค้นหาและมีการสอบสวนขององค์การอนามัยโลกพบว่านะครับโควิด สิบเก้า นั้นเริ่มต้น นะครับมาจากฝรั่งเศสแล้วก็ในสหรัฐอเมริกาวิธีการดูเราดูยังไง วิธีการดูว่าใครสามารถผลิตวัคซีนได้ก่อนคนนั้นก็เป็นผู้เจอ นะครับ โควิด สิบเก้า ก่อนปรากฏว่า ประเทศที่สามารถที่จะ ค้นพบนะครับวัคซีนได้ก่อนกลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ <coughs> วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศครับการต่างประเทศทั้งเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะครับเรื่องของ โควิด สิบเก้า และที่สำคัญเรื่องของตะวันออกกลางกำลังเป็นประเด็นฮอตๆที่ถูกจับตามอง เริ่มต้นที่สภาวะเศรษฐกิจกันก่อนนะครับราคาน้ำมันก็ปรับขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ หุ้นสหรัฐอเมริกาพุ่งทองคำปิดบวก นะครับประธานเฟดคลายความกังวลกรอบเวลาลดกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับราคาน้ำมันดีตัว สองเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานับเป็นสัปดาห์ที่ปรับขึ้นมากที่สุด ในรอบหนึ่งปีจับตาพายุลูกหนึ่งนะฮะถาโถมเข้าหาอ่าวเม็กซิโกส่วนวอลล์สตรีท พุ่งแรงทองคำปิดบวกจากความเห็นของประธานธนาคารกลางหรือสหรัฐอเมริกาเฟดนะครับที่ประชุมประจำปีนั่นหมายความว่าราคาน้ำมันของตลาดโลกกำลังเพิ่มขึ้น นะครับนั่นหมายความว่าประเทศไทยราคาน้ำมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันสาเหตุหลักๆสหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามตะวันออกกลางทำให้ตะวันออกกลางใช้วิธีการขึ้นราคาน้ำมันกดดันสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ทำเนียบขาวยันนะครับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรไม่เร่งรีบรับรอง รัฐบาลของกลุ่มตาลิบัน นะครับสหรัฐอเมริกาปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะ ให้มีการรับรองรัฐบาลของกลุ่มตาลิบันอย่างรวดเร็วพร้อมระบุยังไม่ได้ตัดสินใจด้วยว่าจะยังคงประจำการทางการทูตในอัฟกานิสถานต่อไปหรือไม่ หลังเสร็จสิ้นการถอนทหารในสัปดาห์หน้านะครับในขณะที่ยอดตาย นะครับจากกรณีของเหตุระเบิดในสนามบินกรุงคาบูสหรัฐอเมริกาก็ปรับแผนตอนนี้ยอดตายหนึ่งร้อยแปดสิบคนปรับแผน เดิมยุติภารกิจในอัฟกานิสถานในสิ้นเดือน นะครับ เพนตากอนได้มีการยืนยันว่าสหรัฐอเมริกายังคงมีแผนยุติภารกิจนะครับในอัฟกานิสถานในสิ้นเดือนนี้ในขณะที่ปฏิบัติการอพยพ พลเรือนของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเข้าสู่ระยะท้ายๆท่ามกลางสถานการณ์ล่อแหลมนะครับหลังเหตุระเบิดนองเลือดในใกล้ประตู สนามบินกรุงคาบูขณะที่พลเรือนเสียชีวิตล่าสุดขยับขึ้นเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรายแล้วก็ล่าสุดก็ขยายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบรายในเวลาต่อมา ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการส่งโดรนถล่มกลุ่มไอซิสคาด แค้นบึ้มทำสนามบินกรุงคาบูนะครับกล้าชีวิตทหารอเมริกันไปสิบสามนาย นะครับสหรัฐอเมริกาส่งโดรนปฏิบัติการโจมตีสมาชิก รัฐอิสลามหรือไอซิสนะครับทางภาคตะวันออกนะครับของอัฟกานิสถานจากการเปิดเผยของกองทัพนะครับหนึ่งวันหลังจากที่มีเหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่สนามบินในกรุงคาบูปลิดชีพกำลัง พลของอเมริกาไปสิบสามราย และสั่ง สังหารพลเรือนนะครับของอัฟกานิสถานไปหลายร้อยคน นะครับก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ประกาศที่ทำเนียบขาวว่าจะพยายามอพยพ ไม่หยุดนะครับ ลงสืบเนื่องมาจากเหตุโจมตีและเขาให้บรรดาผู้บัญชาการทหารคิดแผนเล่นงานนะฮะทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างและผู้นำของ ไอซิส เค เราจะไม่ให้อภัยเราจะไม่ลืมเราจะไล่ล่าพวกแกและพวกแกต้องชดใช้ผู้นำสหรัฐอเมริกาพยายามกลั้นน้ำตาน้ำเสียง ของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึก <coughs> ตอนที่เขาพูดถึงฮีโร่ทหารที่ต้องมาเสียชีวิตนอกจากนี้แล้วนะครับไบเดนยังสั่งให้ทำเนียบขาว และอาคารราชการทั่วประเทศลดธงลงครึ่งเสาเพื่อไว้อาลัยนะครับไบเดนปกป้องแนวทางรับมือ กับสถานการณ์วิกฤตต่างประเทศร้ายแรงที่สุดนับตั้งแต่รับตำแหน่งมาได้เขายอมรับแม้แม้ท้ายที่สุดแล้วมันคือความรับผิดชอบของเขาแต่ก็กล่าวโทษต้นตอบางส่วนไปยังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ต่อข้อตกลงที่ทรัมป์นะครับเจรจาบรรลุข้อตกลงของกับกลุ่มตาลิบันเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา <coughs> ในขณะที่นายพลของ สหรัฐอเมริกาจี้จีนนะครับจะกลายเป็นภัยคุกคามนิวเคลียร์ระดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกาแทนที่รัสเซีย นะครับเจ้าที่ระดับสูงของกองทัพสหรัฐอเมริกาได้มีการระบุว่าจีนกำลังขยายคลังแสง นิวเคลียร์อย่างรวดเร็วและอาจจะกลายเป็นภัยคุกคามนิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุดของสหรัฐอเมริกาแทนที่ รัสเซียในอนาคตอันใกล้พร้อมเตือนว่าทั้งสองชาตินะครับยังปราศจากกลไกที่จะช่วยป้องกันการสื่อสารที่ มี <coughs> การคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้น ในขณะที่ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาเสียงอ่อยฟันธงไม่ได้ ห้องแลบจีนเป็นต้นกำเนิดของโควิด สิบเก้า แต่โบ้ยปักกิ่งขัดขวางการสืบสวน ประชาชนประชาคมข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาไม่ได้สรุปเด็ดขาดในการสืบสวนต้นตอของโควิด สิบเก้า นะครับเชื่อว่าพวกเขายังไม่สามารถคลี่คลายข้อตกเถียงนะครับในสมมติฐานอุบัติเหตุที่ห้องปฏิบัติการแห่งหนึ่งของจีนคือต้นตอ ของโควิด สิบเก้า ปราศจากข้อมูลมากกว่านี้บรรดาเจ้าที่นะครับอเมริกันระบุในรายงานสรุป ที่ไม่ถูกจัดในชั้นความลับนะครับเจ้าที่สหรัฐระบุว่ามีเพียงจีนเท่านั้นที่สามารถช่วยคลี่คลายคำถามต่างๆเกี่ยวกับต้นกำเนิดที่แท้จริงของโควิด สิบเก้า ที่ฆ่าชีวิต คนทั่วโลกไปแล้ว สี่จุดหก ล้านคนความร่วมมือของจีนจะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับสำหรับ บรรลุคำประเมินที่ได้จากข้อสรุปต้นตอของโควิด สิบเก้า ประธานาธิบดีโจไบเดนได้รับสรุป ลับสุดยอดในช่วงกลางสัปดาห์ระบุว่าวอชิงตันและพันธมิตรจะเดินหน้ากดดันรัฐบาลจีนต่อไป เพื่อให้ได้คำตอบเหล่านี้ฮะซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเริ่มเสียงอ่อย ในขณะที่จีนนะฮะจับสัญญาณจีนผูกพันธมิตรกับกลุ่มตาลีบันนะปูทางถึงขุมทรัพย์ แร่เอิร์ธล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หลังจากที่กลุ่มตาลีบันนะครับยึดครองอัฟกานิสถานได้สำเร็จ นะครับนักวิเคราะห์เริ่มจับตามองท่าทีของจีนที่กำลังเดินเกมผุดนะครับพันธมิตรกับนักรบกลุ่มไอซิสกลุ่มนี้โดยคาดว่าปักกิ่งหวังจะใช้การกอบโกยผลประโยชน์จากทรัพย์สินของธรรมชาติ นะครับของอัฟกานิสถานโดยเฉพาะ แร่ธาตุหายากที่ประเมินกันว่ามีมูลค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐไม่ต้องแปลกใจ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเสมอ นะครับเรียกว่าเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการทำสงครามประเทศมหาอำนาจใดๆก็จะมีเป้าหมายอย่างเดียวฮะ เพื่อที่จะได้ประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นทองคำในขณะที่ผลวิจัยพบคนป่วยโควิด สิบเก้า เสี่ยงติดเชื้อเดลต้าน้อยกว่าคนติดคนฉีดไฟเซอร์ครบสองเข็ม <coughs> นะครับ การวิจัยใหม่ของอิสราเอลพบคนที่ฟื้นไข้จากโควิด สิบเก้า ระหว่างการแพร่ระบาดชะลอก่อนหน้านี้ของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับดูเหมือนจะมีความเสี่ยง ต่อการติดเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าต่ำกว่าบุคคลที่ฉีดวัคซีนของไฟเซอร์และไบโอเอ็นเทคนะครับครบสองเข็ม ในการวิเคราะห์ขนาดใหญ่ในโลกใบนี้นะครับเทียบกับภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่เกิดจากการติดเชื้อก่อนหน้านี้บุคคลที่รับการปกป้องจากวัคซีนไฟเซอร์ ไบออนเทคนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในปัจจุบันพบว่าการติดเชื้อ ซ้ำเกิดขึ้นน้อยค่อนข้างจะน้อยมาก นะครับในขณะที่มีการเล่นพิเรนเกิดขึ้นนะ ปรากฏว่าหนุ่มอินเดียจ้ำจี้แฟนสาว ปรากฏว่าใช้กาว อุดเจ้าโลกแทนถุงยางสุดท้ายเสียชีวิตเลยนะครับหนุ่มอินเดียมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาวแต่หาถุงยางไม่ได้โดยใช้กาว อีพ็อกซี่ นะครับซึ่งมีความเหนียวเป็นพิเศษอุดปลายอวัยวะของตนเองสุดท้าย อาการรุนแรงหนักจนกระทั่งเสียชีวิต เว็บไซต์ The Sun ของอังกฤษรายงานว่าซันมานมีซาวัย ยี่สิบห้า ปี ได้พาอดีตคู่หมั้นสาวไปมีเพศสัมพันธ์ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในรัฐคุชรัตนะครับใช้กาวอีพ็อกซี่ปิดปลายองคชาตไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เธอตั้งครรภ์ ตำรวจอินเดียแถลงว่าชายหญิงคู่นี้ได้ไปเช็คอินที่โรงแรมในย่าน จูฮาปุระนะครับของเมืองอาเมนดาบัดนะครับ ยี่สิบสอง มิถุนายนก่อนที่มีซาจะถูกพบหมดสติอยู่ภายนอกโรงแรมในวันถัดมา เจ้าที่ระบุด้วยว่าทั้งสอง ยังเอาน้ำยาลบคำผิด มาผสมกับกาวอีฟอกซี่เพื่อสูดดมก่อนจะเริ่มบรรเลงฉากรักด้วย ต่อมานะครับเพื่อนของมีซา ไปเจอเขานอนหมดสติอยู่ข้างๆนะครับพุ่มไม้ใกล้อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งจึงพากลับบ้านทว่าอาการของหนุ่มทรุดลงเรื่อยๆจนญาติต้องนำส่งโรงพยาบาล เขาเสียชีวิตลงเนื่องจากอวัยวะภายในล้มเหลวซึ่งตามรายงานระบุว่ามีสาเหตุมาจากการใช้กาวอุดอวัยวะเพศ นะครับครอบครัวของเขาก็ยังติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตขอให้ตำรวจสืบสวนให้ชัดเจน เนื่องจากเชื่อว่ามีซาน่าจะเสพยาเข้าไปมากจนสุขภาพเสื่อมโทรมส่วนกาวเพียงแต่ทำให้อาการของเขาแย่ลงเท่านั้นผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาเตือนคุณผู้ชายว่าไม่ควรใช้ อุด ของลับของตนเองหลังจากที่มีผลิตภัณฑ์นะครับออกมาวางจำหน่ายในท้องตลาดที่อ้างว่า สะดวกและน่ารำคาญน้อยกว่าในการปกป้องตนเองโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขระบุว่าไม่มีหลักฐานยืนยันว่าการใช้ สติ๊กปิดที่อวัยวะเพศจะปลอดภัยหรือช่วยคลุมกำเนิดได้จริง ในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้เราคงเห็นสถานการณ์ในตะวันออกกลางสถานการณ์ในตะวันออกกลางคงเป็นตัวบ่งชี้หลายประการ นะครับในขณะที่ การบ่งชี้ครั้งนี้นะครับยังเป็นตัวนะครับบอกเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า อีกส่วนหนึ่งนะในตะวันออกกลางก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นว่าภัยธรรมชาติภัยการเมือง การปกครองนะกำลังวุ่นวายเกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ยังมีการพบนะครับว่ากวางติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ รัฐโอไฮโออีกด้วย นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเรื่องความขัดแย้งนะครับในตะวันออกกลางนะครับเรื่องของอินเดีย นะครับเรื่องของไทเปปรากฏว่าพบ การระบายน้ำจากโรงไฟฟ้า ฟุกุชิมะชิมะนะครับ ซึ่งเตรียมที่จะขุดอุโมงค์ใต้ทะเลขึ้นมา สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกฮะในเชิงงานวิเคราะห์สถานการณ์ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางสหรัฐก็มีการเอาคืน เรื่องของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ยังคงระบาดกันทั่วโลกนะครับมีคนตายมากกว่า สี่จุดหก ล้านคนแต่ประเด็นที่สำคัญ ท่าทีของสหรัฐอเมริกาเริ่มอ่อยลงหลังจากที่ไม่พบหลักฐานอื่นใดยืนยันว่าห้องแลบ ของจีนเป็นการเป็นตัวแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ขยายตัวไปทั่วโลก ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจว่าราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้น ราคาที่พุ่งสูงขึ้นหลังจากที่ตะวันออกกลางที่นำโดยกลุ่มโอเปก นะครับลดกำลังการผลิตจึงส่งผลทำให้ราคาตลาดโลกนั้นพุ่งสูงขึ้นตามลำดับซึ่งตอนหลังก็มีการจับมือกับรัสเซียเรียกว่ากลุ่ม โอเปก พลัส นะครับทำให้ราคาน้ำมันช่วงนี้ทั่วโลกกลับพุ่งสูงขึ้นนะครับในตะวันออกกลางตอนนี้ก็มีการเอาคืนประธานาธิบดีโจไบเดนก็ประกาศเอาคืนตอนนี้ก็มีการถล่มกลุ่มไอซิสนะครับซึ่งปรากฏว่าเป็นผู้ ทำระเบิดปลีชีพนะครับที่สนามบินกรุงคาบูทหารอเมริกันเสียชีวิตไป สิบสาม ราย มีผู้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็เสียชีวิตนับร้อยรายเลยทีเดียวฮะที่เกิดขึ้น ขณะเดียวกันสถานการณ์ขณะนี้สหรัฐอเมริกาใช้หลักการถอยทางยุทธศาสตร์และก็รุกทางยุทธวิธียังคงไม่รับรองกลุ่มตาลิบันเป็นรัฐบาลนะครับหุ้นส่วนคอยดูให้ดีฮะก็จะมีการคว่ำบาตรในภายหน้าตามมาด้วย ในขณะที่การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงระบาดไปอย่างต่อเนื่องนะครับการเล่นพิเรนพิเรน นะครับที่เกิดขึ้นนะคงเป็นตัวสะท้อน นะครับให้เห็นว่าในอินเดียนั้นก็ขาดความรู้จนมีคนเสียชีวิตถ้าพูดเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับที่มีการกล่าวหาจีนมาโดยตลอดในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะครับว่า โควิด สิบเก้า นั้นไม่ได้เริ่มต้นมาจากจีนจริงๆแล้วจากข้อมูลนะครับที่มีการวิจัยและมีการค้นหาและมีการสอบสวนขององค์การอนามัยโลกพบว่านะครับโควิด สิบเก้า นั้นเริ่มต้น นะครับมาจากฝรั่งเศสและก็ในสหรัฐอเมริกาวิธีการดูเราดูยังไง วิธีการดูว่าใครสามารถผลิตวัคซีนได้ก่อนคนนั้นก็เป็นผู้เจอ นะครับ โควิด สิบเก้า ก่อนปรากฏว่า ประเทศที่สามารถที่จะ ค้นพบนะครับวัคซีนได้ก่อนกลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกานั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติ ศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ